มึงอะไม่มีลูก มึงไม่เคยมีลูกเหรอ มึงไม่เคยมีลูกเหรอ มึงอย่าพูดไอ้สมชาย กูมีลูก กูก็หวงลูกกู โอ๊ย มึงก็หวงเกินไป ไอ้นี่
ทำไงได้อะ มันมาแบบนี้ก็ต้องไปแบบเนี้ย มนุษย์สัจธรรม มันก็ต้องช่วย <coughs> ช่วย แต่มันบอกว่าที่มันเอาหลานเอาเหลนมาเลี้ยงเนี่ย มันบอกกับทางพี่สาวมันว่า อย่าให้บอกให้รู้ แล้วก็อย่ามายุ่งมาอะไร อะไรทำนองนั้นน่ะ แต่เขาก็ช่วย เขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ เห็นปะล่ะ ก็ลูกหลานเขาอะ มันจะมาห้ามเขาก็ไม่ได้ ก็มันก็มีอะไร เขาก็เรียกมนุษย์อยู่แล้ว มันก็ไปดำเนิน เขาชี้ให้ไปทางไหนก็ต้องไปทางนั้นเนี่ย ก็บอกแล้วพอเกิดมาเนี่ย เขาก็ชี้แล้ว
ที่เป็นที่ตาย
มัน
ตอนนั้นนะ ยายอุ่น ที่ยายสุนีก็เป็นคนพูดเนาะ แล้วว่า เว้าหยังกับยายเทียม ยายเทียมก็นั่งอยู่โต๊ะ บ่แม่นบ่ ยายเทียมก็ได้ยินบ่แม่นสิ เฮาสามคน แม่นบ่ แม่นบ่ ยายอุ่นจะได้ยินบ่
มาแล้วเนี่ย
อันนั้นแหม ที่ว่าอันนั้นบ่ เออ ไอ้อิ๋วเขาไม่เป็นไรหรอก มันมีลูกสองคน เรามีคนเดียว ไอ้อิ๋วถ้าไปคนหนึ่งแล้ว มันก็เหลืออีกคน ยายสุนีพูดจังซี่ เออ ไม่บอก ไอ้อิ๋วก็เขาสองคนหนึ่ง
แถวก็ลูกคนเดียว แถวบ้านเราอะลูกคนเดียวกันเยอะ พี่เขียว แถวบ้านหนูอะ
เอามาเคาะนะ
เจ๊เขียว แถวบ้านหนูอะ เจ๊หอยพี่แดงเขาก็ลูกคนเดียว แล้วเขาก็ตายไปแล้ว ลูกเขาก็ปีเดียวกับอิ๋วอะตายไปแล้ว อยู่ดีๆ มันก็ช็อกตายไปเฉยๆ แถวบ้านน่ะ ช็อกตายกันหลายคนที่ฉีดไอ้วัคซีนนี่แหละ อยู่ดีช็อกตาย ช็อกตายกันหมด ก็ต่างคนก็ต่างไม่มีโรคอะไรเลยอะ และเด็กๆ ทั้งนั้นเลย เจ๊หอยอะ คิดดูเจ๊หอยกับพี่แดงกันนั่งเศร้า แล้วลูกคนเดียว ตอนเนี้ยแกก็อายุตั้ง 60 กว่ากัน
โอ้ย เมื่อคืนเขาเบิ่งอีนั่น
60 70 กันแล้วอะ
ลูกมันเป็นไข้มาฉีดวัคซีนลูก 3 เดือนเนี่ย ตาย
ช็อกตายกันหมด ไม่ต้องดูใครอะ ดูเจวิเนี่ย ลูกเขาเป็นหมอทั้งคู่อะ แล้วเขาก็หาหมอประจำประจำ อยู่ดีแกก็ช็อก เห็นป่ะ เจวิที่ก่อนน่ะ
เออ
น่ะ ตายกันเยอะ ขนาดหนูก็ลูกคนเดียว
แต่ว่าเจ้าก็ตาย
อีกุล ไอ้มึงอะเป็นเพื่อนกับอาจารย์แล้วนะ เขาบอก ก็ช่วยกันมาเยอะ แล้วบอกก็มีอะไรก็ให้บอกมั่ง เราก็อยากจะช่วยมั่ง ช่วยกลับคืน
คนใหญ่ดีๆ เลย
อันไอ้ดำแดงกับชมพูเนี่ย เดี๋ยวให้โรงเรียนกับดำไม่หลวง อันนอกนั้นเข้าวัดหมด